สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วัฒนชัย อึ้งเจริญวัฒนา วันนี้ผมจะขออนุญาตนำเสนอ DIY VDO Laryngoscope ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทีมงานโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ โดยอุปกรณ์ด้ามสแตนเลสนี้ได้รับการพัฒนาและการสนับสนุนจากวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเสนอนะครับ ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เป็นด้ามสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งเป็น food grade นะครับ สามารถที่จะใช้ในช่องปากได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะล้างทำความสะอาดรวมถึงแช่น้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆได้นะครับ ในส่วนของการทำเนี่ยเราจะมีนะครับการเจาะรูเอาไว้นะครับ เพื่อให้กล้องสามารถสอดเข้ามาได้ เมื่อกล้องสอดเข้ามาได้เสร็จเราจะล็อกนะครับ ตรงตำแหน่งในส่วนของตัวที่ล็อกที่ทำเอาไว้เนี่ยนะครับ ล็อกเอาไว้ อย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เมื่อใช้เสร็จเราก็แกะออกมานะครับ เราก็ถอดออก เอาไปล้างทำความสะอาดและแช่น้ำยาฆ่าเชื้อ ส่วนตัวกล้องนะครับ สามารถที่จะเช็ดแอลกอฮอล์นะครับได้นะครับ เพราะถ้าจะแช่น้ำยาฆ่าเชื้อมีโอกาสที่อุปกรณ์อาจจะมีน้ำพวกน้ำยาฆ่าเชื้อหลุดเข้าไปและทำให้เกิดการช็อตลัดวงจรได้นะครับ สวิตช์เปิดของกล้องงูชุดนี้นะครับ อยู่ตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์ให้เห็นว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเชื่อมกับ Wi-Fi ในระบบ ทีนี้เวลาใช้ต้องใช้ประกอบกับตัวแอปพลิเคชัน วาย เอฟ View นะครับ ซึ่งไอตัวรหัสข้างหลังนี้จะเป็นของอย่างอื่นได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็น serial number ไหนนะครับ ให้เลือกไปที่ วาย เอฟ View เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วให้มากดแอปพลิเคชัน วาย เอฟ View ก็จะเห็นภาพออกมาดังนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับมุมมองของกล้องได้นะครับ เมื่อเราจะใส่ endotracheal tube นะครับ เราก็สามารถที่จะส่องกล้องเข้าไปแล้วก็มองจากตัว video laryngoscope ของเรา เราก็จะเห็นว่า endotracheal ไอ cord อยู่นี่นะครับ เราก็ใส่ในส่วนของตัว tube เราเข้าไปได้เมื่อนำท่อออกก็สามารถแกะกล้องออก เพื่อเอากล้องไปล้างทำความสะอาด อุปกรณ์ถัดไปนะครับ คือกรณีที่ใส่ท่อช่วยหายใจยากนะครับ เราก็จะใส่เป็นลักษณะของตัว curve อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราพัฒนาโดยให้มีการ สามารถที่จะสอดเข้าไปวางได้ง่าย ๆนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ตัวล็อกนะครับ ในการล็อก เมื่อล็อกเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะพร้อมใช้งานได้ทันที ผ่านเข้าในตัว vocal cord ได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จก็แกะออก นำสายออกมาได้นะครับ เพื่อไปล้าง ทำความสะอาดแช่น้ำยาต่อไป